พี่เอกกินแอปเปิลไม่ได้แล้วว่า
คนอะไรกิน
เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า
คนอะไรกินถังขยะ
เราก็กินถังขยะไปแล้วนะ
โหจอร์จดูฉันสิ ฉันกินบ้านคนเป็นหลังๆเลยอ่ะดูดิ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไหนตึกพลังงานนิวเคลียร์ไม่เห็นมีเลย
มีอยู่ตรงกลางเลยอะนี่มาแล้ว
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ขอเหยียบแบบตุ้มตั้มหน่อย
มาแล้ว
ตุ้มตั้มนี่
มาถิก็มา สนุกดี
นี่
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราอยู่กันในแมปที่ชื่อว่า Eat and Destroy
Eat and Destroy ซึ่งวันนี้เราได้ทำการปลดล็อกนะครับ ด้วยเวลาอันยาวนานมาก เข้ามาอยู่ในด่านที่ชื่อว่าดาวทาวนั่นเอง
ดาวเทา
โอเค
เอาล่ะ เราจะต้องเริ่มกินอะไรสักอย่างก่อนแล้วล่ะพี่เอก
แอปเปิลไง
แอปเปิลก่อนเลยนะ
ไปแล้ว ลุย
นี่ลุยว้าวพี่ฝนอัปเดตการวิ่งมาล่ะตอนนี้เราสามารถแบบวิ่งได้เร็วมาก
โอ้โห พี่เอกก็อัพมาเหมือนกัน
ไม่ เอามาแบบสุดๆเลย
นี่
เอาล่ะกินแอปเปิลกินผลไม้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เราแบบตัวเล็กมาก
มาแล้วพี่
เฮ้ยผลไม้หายากว้าวตรงนั้นมีเพียบ
ขี่รถตำรวจดีไหม
ตรงนั้นมีเพียบเลยนี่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 
เฮ้ยโดนตัดหน้าโอ้โห โดนป่วนตัดหน้าไปเมื่อกี้
เฮ้ยเรายังกินไอ้นี้ไม่ได้อะเรายังกินแอปเปิลไม่ได้เอ้ยเรายังกินพุ่มไม้ไม่ได้โหโดนตัดได้อีกแล้วเราต้องไปกินที่อื่นแล้วล่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีนี่ด้วยพี่ฝนมีองุ่นด้วยเพิ่มองุ่นเข้ามาเหรอ
มาแล้ว ใช่ใช่มันมีองุ่นเพิ่มเข้ามา จอร์จนายกินแอปเปิลกับฉันไหม
ไอ้โอ้ยโดนแย่ง
<laughs> นายกินแอปเปิลกับฉันไหมจอร์จ
แอปเปิลหมดแล้วอ่ะเฮ้ยเกิดมาใหม่แล้ว
ไม่ล่ะพี่ฝนจอร์จชอบกินองุ่นมากกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะตามหาองุ่นให้แกกันแล้วกันนะ
ตอนนี้พี่เอกต้องกินทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วแหละ
เฮ้ยพี่เอก มีกล้วย มีกล้วยกัน
ไหนกล้วย
นี่ฝั่งนี้มีกล้วยโอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ฝนไปกินทางอื่นดีกว่านั่นฉันเจอองุ่นของแกแล้วนะจอร์จเดี๋ยวฉันจะวิ่งไปที่องุ่นนะ
เฮ้ยพี่เอกเจอกล้วย
นั่นฉันเจอแล้วเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปนั่นพี่ฝนนี่ ใจดีจริงๆเลยนะเดี๋ยวนี้โอ้โหมีของกินให้จอร์จกินด้วยโอ้แกเป็นเพื่อนรักของฉัน
เอ้ยพี่เอกกินถังขยะได้แล้ว
กินถังขยะได้แล้วเหรอ
<laughs> กินถังขยะพุ่มไม้ได้แล้ว
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิอ้าวพี่เอกกินแอปเปิลไม่ได้แล้วว่า
<laughs> คนอะไรกิน <laughs> คนอะไรกินถังขยะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า เราก็กินถังขยะไปแล้วนะ
ดูดิ
เฮ้ยไม่ใช่พี่เอกคนเดียวนะโบนัสกับป่วนก็กินถังขยะแล้ว
ดูดิ กินถังขยะเฉย พี่เอกพี่ฝนก็กินถังขยะเหมือนกันดูดิ
เฮ้ยนี่อะไรนะ
โอ้โหต้องหาถังขยะกินแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไอ้ก๊อกน้ำดับเพลิงอ่ะเดี๋ยว <laughs> เราเข้ามาในเมืองหลวงเพื่อมากินถังขยะ
ใช่
มา
ดูดิ เฮ้ยกินพุ่มไม้ได้แล้วเหรอเฮ้ยเรากินพุ่มไม้ได้แล้วกันเดี๋ยวดูนะ
โอเค ตอนนี้พี่เอกมากินไอ้นี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันแดงๆเวลาแบบไฟไหม้แล้วเขาไปดึงน้ำมา
ปึ๊บนี่ ถังดับเพลิงเหรอ
ไม่ใช่ถังดับเพลิงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวจ่ายอะไรสักอย่างอ่ะเอ
หัวจ่ายน้ำเหรอ
อนั่นแหละ
อ๋อกินได้แล้วเหรอ
กินได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนก็กินได้เหมือนกันสิ
เพราะว่าพี่เอกกินถังขยะมาหลายสิบใบไง
จริงเหรอเฮ้ยพี่ฝนกินไอ้เนี่ยไอ้ที่เป็นกลวยอะกลวยวางตามถนนน่ะที่ตำรวจเขาวางอะ
อยู่ตรงไหนกันเนี่ยพี่เอกหาใครไม่เจอแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ไงพี่ฝนก็กินถังจ่ายน้ำดับเพลิงเหมือนกันดูดิโอ้โห
อืม เฮ้ยพี่เอกถอนต้นไม้ข้างทางกินได้แล้วนะ
ถอนต้นไม้ได้แล้วเหรอ
อ่า
โอ้โหสุดยอดเลยอะ
เป็นไงพลังถังขยะ
ทำไมเร็วจังเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่หวนทำไมชอบกินถังขยะจังเลยเนี่ยรสชาติก็ไม่ค่อยดีกลิ่นก็เหม็นๆนะ
เฮ้ยพี่เอกกินกลวยไม่ได้อ่ะได้แต่เดินเหยียบแล้วอ่ะ
จริงเหรอโอ้พี่เอกไปไวกว่าพี่ฝนแล้วว่ะ
เออ นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
พี่ฝนยังกินถังขยะอยู่เลย
กินถังขยะอยู่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังเลยเหรอพี่เอกข้ามสะพานเอ้ยสะพาน
อ้อ
ข้ามสะพานมาฝั่งนี้มีถังขยะเพียบเลย
เฮ้ยเพื่อนเหยียบเพื่อนเหยียบ
มันเหยียบกันเองไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยกินต้นไม้ได้แล้วอะ
เออเอ้ยพี่เอกกินรถตำรวจได้แล้ว
จริงเหรอ
โอ้โหเป็นความใฝ่ฝันมานานในการกินรถตำรวจ <laughs> เฮ้ยงั้นไอ้รถสีเหลืองนี่ก็เสร็จนะสิ
ใช่แล้วสีเหลืองก็เสร็จแล้วโอ้โหไฟไหม้เหรอเฮ้ยอะไรอะ
มา มาไหน อะไรไฟไหม้ตรงไหน
มันคืออะไรอะเมื่อกี้
มียักษ์เดินผ่านพี่เอกไปหนึ่งตัว
เออมันมีเหมือนกับระเบิด
อืม
พลังงานนิวเคลียร์
ตรงไหนอะ
ตรงกลางแมปนี่เลย
ใครยืนอยู่ตรงนี้ ใครอะ โอ้
เดี๋ยว ต้องกินรถก่อน
Who are you เขาคือใคร ตัวใหญ่จังเลย
ใช่เดี๋ยวต้องกินรถก่อนแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวหารถตำรวจกินแป๊บหนึ่ง
ใช่กินรถตำรวจดีกว่า
มาเราต้องกินรถตำรวจงำ
<laughs> งำ
<laughs> งำงำเอ้ยกินเสาไฟยังไม่ได้อ่ะ
ฮึบ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ต้องการกินเสาไฟมากเลยตอนเนี้ยกินบ้านกินเมืองกินเสาไฟกินรถตำรวจ
อืม มาปึ๊บปั๊บเขาให้ไปต้นไม้ไปก่อนนะตอนนี้
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่นี่
เฮ้ยบ้านใครอ่ะ
โอ้ยฝั่งนู้นรถตำรวจเพียบเลย
โอ้พี่เอกเจอเฮ้ย
เดี๋ยวข้ามสะพานไปก่อนดีกว่าพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมีคนยิงรังสีอะไรไม่รู้ใส่บ้านอ่ะแล้วก็บ้านแตก่เลยอ่ะ
ใช โอ้โหดูสิมีแต่ยักษ์ปักหลั่นทั้งนั้นเลยอะฝั่งเนี้ย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่เราไม่ได้เข้ามาเล่นนานเราเลยแบบตัวเล็กไปเลยเนี่ย
ใช่เราตัวเล็กมากพี่เอกอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ฝนหาไม่เจอ
พี่เอกก็อธิบายไม่ถูกอ่ะอยู่ในดาวเท้าอ่ะ
ขอซูมก่อน อยู่ในดาวเทาเหมือนกันพี่ฝนก็อยู่ในดาวเทาตอนนี้อยู่ที่สะพานอะ
สะพานเหรอพี่เอกหลงทาง่อีกแล้วอ่ะ
ใช เดี๋ยวตอนนี้ต้องกินรถตำรวจก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่เอกปีนมาบนนี้ได้ไงเนี่ย โหพี่เอกเจอแต่คนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่เจอแต่เพื่อนตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยตอนนี้พี่ฝนต้องรีบกินแล้วล่ะ
ไปเรารีบวิ่งกันดีกว่า
เราจะได้แบบตัวเร็วๆฮึบ
ตอนนี้กินได้แต่รถเหรอ
ใช่เรายังกินบ้านไม่ได้นะ
เออถ้ากินบ้านได้นี่ดีแล้วเอ้ยพี่เอกกลับมาที่สะพานแล้ว
กลับมาที่สะพานแล้วเหรอ
เฮ้ยนั่นไงใช่ไหม
อยู่ไหนใช่ใช่ใช่
นี่ แหมตัวใหญ่เหมือนกันนะเราอ่ะ
ไอ้ตัวใหญ่เท่ากันเลยอะดูดิดูดิ
เออ ถึงพี่เอกจะสูงกว่าเพราะว่าผมมัน
ดูดิเอาน้องปุ๊กปิ๊กมาด้วยเหรอ
เฮ้ย เอามาดิไม่มีคนเลี้ยงอ่ะตอนนี้
อ๋อจอร์จก็ไม่มีคนเลี้ยงเหมือนกัน
ก็ต้องเอามาด้วยอ่ะ จอร์จเคยมีคนเลี้ยงอ่ะจอร์จมาตลอดอ่ะ
<laughs> ก็เพราะว่าไม่มีคนเลี้ยงจอร์จไงพี่ฝนก็เลยต้องพาจอร์จมาด้วยไง
อ๋อ
<laughs> แหมพี่ฝนนี่เราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งนานแล้วนะ
เย่ พี่เอกกินบ้านได้แล้ว
กินบ้านได้แล้วเหรอ
วับ
จอร์จพวกเราต้องรีบกินรถแล้วล่ะ
งำ งำงำ
ไม่งั้นเราจะสู้พี่เอกไม่ทัน
กินบ้านได้แล้วเสาไฟฟ้ายัง
กินบ้านแล้วเหรอ
กินบ้านเสาไฟฟ้าได้แล้วเสาไฟฟ้า
อะไรเนี่ย ได้แล้วเหรอ
เสาไฟฟ้าข้างทางได้แล้วนี่
ได้เสาไฟฟ้าแล้วเหรอ โหทำไมเร็วขนาดนี้
อันนี้เป็นแค่เสาไฟทางยังไม่ใช่เสาไฟฟ้าใหญ่ เฮ้ยปั๊บนี่นี่นี่ปึ๊บมาแล้ว
<laughs> ปึ๊บ เรากินในนี้ได้ยังเนี่ย เรายังตัวโตไม่พอ
มา เฮ้ย โอ้โห
โอ้
เพื่อนทุบบ้านแรกเลย
โอ้แหลกเป็นจุนเลยไม่มีอะไรให้เรากินเลยตอนเนี้ย
โอ้โหอยู่กับเพื่อนไม่ได้แล้วต้องไปทางอื่น
เฮ้ยเรากินบ้านได้แล้วจอร์จ <laughs> โอ้จอร์จดูฉันสิฉันกินบ้านคนเป็นหลังๆเลยอ่ะดูดิโอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวเท่ากันแล้วเหรอ
ดูดิโอ้โหพี่เอกดูดิพี่ฝนกินเสาไฟฟ้าได้แล้วอ่ะ
เออพี่เอกก็กินเสาไฟฟ้าได้แล้ว
โอ้โหยึดทั้งแถวยึดทั้งแถว
เฮ้ยพี่เอกกินเสาไฟฟ้าแรงสูงได้แล้ว
ยึดทั้งแถวเลยตอนนี้เรายึด
มา เสาไฟฟ้าแรงสูงเป็นของเรา
แม่
นี่ปึ๊บมาวิ่งเลยคราวนี้
เดี๋ยวขอกินบ้านตรงนี้ก่อนดีกว่าลุยจอร์จลุย
ลุย อือหื
โอ้โหพี่ฝนเราไม่เคยกินบ้านกินเมืองแบบอร่อยแบบนี้มาก่อนเลยนะ
อ เป็นไง โอ้โหนี่นี่นี่เป็นไง นี่นี่
<laughs> ดูดิ
นี่
โอ้โหเดินฉุยฉายมากเลยพี่ฝนดูดิ
เดินกินต้นไม้กินไม่ได้
<laughs> เดินกินเสาไฟฟ้าเฉยเลยอ่ะ
อ่ะ นี่นี่
เฮ้ย
อร่อย
เสาไฟฟ้าแรงสูงกินได้แล้วกัน
อร่อยขอละนี่นี่อ่ะ
นี่
ยัดเข้าไปเป็นไง
นี่
เรียบร้อย
ดูดิ เสาไฟฟ้าแรงสูงก็กินได้แล้วอ่ะ
อ้าวพี่ฝนอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
นี่เป็นไงโอ้โหเรื่องล้างผลาญเป็นงานของเรา
นี่ดูดิดูตัวก่อนดูตัว <laughs> นี่ดูตัวซะก่อน
<laughs> เฮ้ย
นี่ใหญ่กว่าเห็นไหม
แอบ
แย่ใหญ่กว่าอะโต
ไปกินอะไรมาเนี่ย <laughs> แอบกินอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่ได้แล้ว
ต้องไปกินบ้านกินเมืองแล้วนี่กินเสาไฟฟ้า
นี่นี่เสาไฟฟ้าโอ้เราเอาแรงสูงไปพี่เอกก็ว่าแล้วพี่เอกช้ากว่าเพราะอย่างนี้นี่เอง
เสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ นี่ นี่ บ้านเมืองกินให้หมด
ไม่ได้แล้ว
กินบ้านกินเมืองนี่ต้องกินให้หมดเลย
ต้องไล่กินเสาไฟไปเรื่อยแล้ว
นี่นี่ ปึ๊บกินต้นไม้ได้ยังยังไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
กินเสาไฟฟ้าก่อนอุ้ยเหยียบโอ้โหเหยียบทุกอย่าง
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เสาไฟฟ้าแรงสูงต้องเป็นของเรา
นี่นี่กินบ้านก่อนกินบ้านก่อน
เฮ้ยตรงนี้มันโรงงานไฟฟ้าเนี่ยที่พี่เอกอยู่เนี่ยแต่พี่เอก
โรงงานไฟฟ้าเหรอ
ยังกินไม่ได้ไง
เดี๋ยวขอกินเสาไฟฟ้าแรงสูงแถวนี้ก่อนกินบ้านก่อน
เฮ้ยมีเพื่อนมายืนอยู่เนี่ยเพื่อนตัวใหญ่มาก
ฮึบ
เราตัวยังไม่ถึงตูดเลย
โอ้ยพี่ฝนกินไอ้นี่ไม่ได้แล้วอะเสาไฟอะกินไม่ได้แล้วอะบ้านก็กินไม่ได้แล้วอะทีนี้จะกินอะไรอะ
อ้าว
กินตึกแล้วกัน
กินได้แล้วเหรอ
กินตึกยังไม่ได้อะ อุ้ยมีเสาไฟฟ้าแรงสูงมีไอ้นี่ด้วยอะโรงงานนิวเคลียร์
พี่เอกกินได้แต่เสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ
เออ ทำไงดีอะ
ไปตรงบ้านที่ยังอยู่ตรงบ้านได้ไหม
ใช่ กินเสาไฟฟ้าแรงสูงได้อย่างเดียวเลยอะ
เฮ้ยเพื่อน บ้านก็เหยียบพังหมดแล้วอ่ะโอ้โหไม่ได้อะไรแล้วได้แต่ไม้อะ
กินบ้านไม่ได้แล้วอะ
ทำไงดีอ่ะเฮ้ยพี่เอกกินตึกได้แล้ว
เฮ้ยกินตึกได้แล้ว
เอ้ย
<laughs> กินตึกได้แล้วกัน
เอ้ยกินตึกเอามาเอามา
เย้ เฮ้ยตึกต้องเป็นของเรา
อย่า ตึกของเราตึกของเรา
โอ้พี่ฝนกินตึกเลยเหรอ
ตึกนี้ ตึกนี้ยังกินไม่ได้อะ
ทำไมกินล้างกินผ่านขนาดนี้โอ้โห
ตึกเป็นของเราตึกเป็นของเรา
ตึก ตึกนี่
เอาตึกมา
ต้องการตึกอย่างเดียว
ตึกมาตึกมาต้องกินตึกเท่านั้น
นี่ หลังนี้
มันมีแบบอันนี้เราอยู่ในกลางเมืองใช่ไหมเราแบบเรากินตึก
<laughs> ใช่เราอยู่ในทาวไง
เรากินไอ้นี่ได้ไหมกินรัฐสภาอะไร
ก็น่าจะได้นะ
<laughs> คลิปนี้จะโดนไหมเนี่ย
<laughs> ฮึบเฮ้ยยังกินบ้านไม่ได้อ่ะ
มาแล้วกินตึกกินตึกนี่วนอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวตึกก็เกิดใหม่
ใช่ใช่
นี่เฮ้ยเฮ้ยนี
นี่นี่
่
นี่กินเข้าไปกินตึกเข้าไป
นี่ อิฐหินดินทราย
นี่ของโป่รดของโปรด
นี เดี๋ยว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 
กินพี่เอกด้วยได้ไหม
กินได้ด้วยเหรอ มาแล้ว
เฮ้ยกินต้นไม้ได้แล้ว
กินต้นไม้ได้แล้วเหรอโอ้กินต้นไม้ได้แล้วก็กินต้นไม้ดิอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้โหเอาไปทั้งแถวเลยเหรอ
นี่มาพับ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 
ขอกินบ้าง ขอกินบ้าง นี่ได้กินแล้ว
นี
โอ้พี่ฝนกินต้นไม้อร่อยไหมอ่ะอร่อยดีนะจอร์จ
่ จอร์จเอาไหมอ่ะ
จอร์จไม่เอาดีกว่าจอร์จขอผ่าน
เฮ้ยพี่กินตึกสีน้ำตาลได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วเหรอทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
ตึก5ชั้นได้แล้วจ้า
เฮ้ยยังไม่ได้อ่ะ
นี่เฮ้ยตรงนี้นี่ตรงนี้ว่างมากเลยอ่ะโอ้โหเหมาะสมแก่การรับประทานเฮ้ยนี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องกินนี่ก่อน
เพื่อน เหลือให้เราหน่อยนายเดินผ่านไปมันพัง
โอ้โหเดินผ่านไปพังหมดเลยอ่ะโอ้เรากินไม่ได้อ่ะ
โอ้
เราได้แต่กินตึกอันเนี้ยขาวๆเล็กๆทำไมโตเร็วจังเลย
นี่ ตึกน้ำตาลตึกน้ำตาล ฮะ คือ
เฮ้ยกินได้แล้ว
นี่
เรากินได้แล้ว
เพื่อนอย่าบังสิเพื่อนเพื่อนเป็นไรเนี่ยเพื่อนชอบบัง
เรากินตึกสีน้ำตาลได้แล้วนี่คำใหญ่งาม
กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด level up
งามเลย
เฮ้ยแล้วทำไมพี่เอกกระโดดขึ้นมาข้างบน
งาม
level up คืออะไรอ่ะ
งาม level up ก็หมายความว่าเราโตขึ้นไง
แล้วต้องนานมันไม่ up เพิ่งมา up มาตอนนี้
นี่โอ้โห
โอ
กินบ้านกินเมือง้กินล้างกินผลาญ
ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเดินมาทางเราเราจะกินตึกอ่ะ เพื่อนจะเกะกะเพื่อน
นี่กินให้หมด
เพื่อนเหยียบแตกหมดแล้วเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกจะลองตึกใหญ่ดูดิได้ยัง
อ๋อเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเหยียบขอเรากินหน่อย
ยังกินไม่ได้อ่ะ ได้แต่ตึกเล็กอ่ะยังไม่ใหญ่พอตัวยังไม่ใหญ่พอ
ขอเรากินตึกหน่อย ฮึบ
นี่
ฮึบนี่ตัวใหญ่แล้วตัวเริ่มใหญ่มากเลยอ่ะดู
นี่ ใหญ่แล้วดูดิพี่ฝนพี่เอกตัวใหญ่แล้วเห็นป่ะ <laughs> เป็นไง
<laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ฮะ อะไรกันเนี่ย
โอ้โหเป็นไง
ทำไมตัวใหญ่กว่าเราเฉยเลย
เรื่องทำลายไว้ใจเรา
โอ้โห เดี๋ยวก่อน <laughs>
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเหยียบ
นี่อาชีพในฝันเลยนะกินบ้านกินเมืองโอ้
เพื่อนเหยียบอ่ะพี่เอกเพื่อนเหยียบ
เฮ้ยโรงไฟฟ้ากินได้ยังอะยังไม่ได้อะ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนทำอะไรอะพี่เอกลอยมาข้างบน โหพี่เอกเดินไปฝั่งนู้นก็ได้ ลงน้ำไปเลยแล้วกัน จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บฝั่งนี้ไม่มีคนเลยดิ
ฮึบ
เฮ้ยอย่างงี้มันอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าปลอดภัยไม่มีคน
นี่นี่ เราก็กินตึกของเราไป
ปลอดภัยไร้คนนี่โอ้โห
นี่ ว้าว
เฮ้ยพี่เอกกินตึกเล็กไม่ได้แล้วพี่เอกต้องกินตึกใหญ่แทน
กินตึกใหญ่แล้วเหรอทำไมเร็วจังเลย
ตึกใหญ่ หมายถึงตึกสีน้ำตาลอะตึกใหญ่ยังกินไม่ได้อะตัวยังสูงไม่พอ
ฮึบฮึบ นี่ เราตัวเริ่มใหญ่ขึ้นมามากแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เพื่อนอย่าบังเราดิโอ้โห
ตัวใหญ่จัดเลยอ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก
กินไอ้นี่ได้ไหมเฮ้ยโอ้ยพี่เอกเดินเหยียบลงไฟฟ้าระเบิดตูมเลยอะ
โรงไฟฟ้าเลยเหรอ
เนี่ยระเบิดตูมเลยอะ
โหจริงดิ
เออลงไฟฟ้าอยู่ใต้เท้าเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อมิน่าล่ะคราวที่แล้วมันถึงได้มีแบบระเบิดโรงไฟฟ้าขึ้นมาดังตู้มพี่ฝนตกใจหมดเลยอ่ะ
ตอนไหนอะ
มันสามารถเหยียบได้นั่นเอง นี่ไงพี่ฝนยังเหยียบไม่ได้
พี่เอกเดินเหยียบได้แล้วเนี่ยเดินเหยียบแบบบึ้มโอ้โหกระจายมันเลยอะ
บึ้มเลยเหรอ โอ้ดีจังเลยอ่ะพี่ฝนก็รีบกินเร็วๆเข้าสิจะได้สู้เขาทันโหจอร์จแป๊บนึงนะปากฉันเล็ก
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เหมือนพี่เอกปากใหญ่
แหม อะไร ทำไมอย่างนั้น
ฮึบ ฮึบ
มาแล้วมาแล้วรีบกิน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 เร็ว
รีบกินแล้วรีบไป
รีบกินแล้วรีบไป
<laughs> ไปไหนก็ไป
อะไร
รีบกินแล้วรีบไปไง
ฮะ
level up
อ๋อ
จึ๊บโอ้ยยังไม่ได้เลย
อ๋ อ ไปไหนก็ไปไม่ต้องไล่อะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่
โอ้โหเก่ามาก ทำไมพี่เอกยังกินตึก Empire State ไม่ได้นี่พี่เอกเหยียบได้แล้วเนี่ยบรึม
เหยียบได้ไหม
อ้าว
เหยียบไม่ได้เห็นไหม
ได้ดิได้พี่เอกไปเหยียบฝั่งนู้นมาได้นะ
ไปเหยียบฝั่งนู้นเหรอพี่ฝนขอไปเหยียบบ้างดิ
เออตูมเลยตูมตามเลย
ตูมตามเลยเหรออยากไปแบบตูมตามมั่งอ่ะขอตูมตามหน่อยไหนอะไม่เห็นมีเลยอะ
เฮ้ยกินตึกใหญ่ได้แล้ว
ไหนตึกพลังงานนิวเคลียร์ไม่เห็นมีเลย
มีอยู่ตรงกลางเลยอะนี่มาแล้ว
อ๋อนี่ไงเจอแล้วขอเหยียบแบบตูมตามหน่อย
มาแล้ว
ตุ้มตามนี่
มาที่ก็มา สนุกดี
นี่
แหมเพลินเลยนะ ตัวเบลเลอร์เลย
ชอบ ชอบ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยกินตึก Empire State ได้แล้ว
ใช่รู้สึกจะ Empire State เยอะมาก
เอ อ นี่ โอ้ขอเหยียบขอเหยียบอีกรอบนึงนะ
อื้อหื
นี่ ปึ้
อ
ม เย้
ดูทรงแล้วจะสนุกเกินไป
<laughs> ชอบ นี่ เหยียบโรงไฟฟ้า ขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์
นี่พี่เอกกำลังกินอย่างเมามันเลยเห็นไหม
ฮึบ นี่ โอ้ยกินตึกเอ็มไพร์สเตทอย่ามาแย่งดิฝั่งใครฝั่ง
เฮ้ย
มันดิ
level up level up เอามันมีแบ่งฝั่งกันแล้วนะ
ฝั่งใครฝั่งมันดิโอ
พี่เอกมีเลเวล 28แล้วพี่เอกทำอะไรได้อัปเกรดพวกนี้ดีกว่า
้ จึ๊บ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 
นี่เพื่อความวิ่งเร็วนี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ก็จะวิ่งเร็วอัปเกรดอีกที 5,000 โอ้
อัปเกรดอีกแล้วเหรอ อัปเกรดได้ใช่ไหม
อัปเกรดได้
อ๋อนี่ไง อัปเกรดได้อีกแล้ว เย้โอเค
no skill equipment อะไรอ่ะ
level up แล้ว
10,000
ใช
ซื้อ skill อ่ะใช้ตังค์
่
5,000
แต่ว่ามัน
เฮ้ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ต้องการ gem ด้วยเปล่า
พี่เอกได้อะไรอ่ะไม่ต้องใช้ gem นะเรียก
ไม่ต้องใช้ gem หรอ
พันทิวโพซีด
เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ฝนจะเหยียบโรงงานไฟฟ้าขีปราณมานูเอาเหยียบไปเลย <laughs> level up เด
อ๋อกด Q
้
กด Q กับกด F
level up แล้ว เย
ลอง้ดูซิลองดูกด Q แล้วเกิดอะไรขึ้น
ไหนซื้อตรงไหน
เฮ้ยโอ้โหต่อยตุ้มนี่กด Q กด Q อันนี้กด F
ซื้อตรงไหนเนี่ยพี่เอก
skill ไง skill
skill เหรอ อันเนี้ยเหรอ
ปึ้งโอ้โหแตกกระจาย
โอเค แล้วยังไงต่ออ่ะ
เดี๋ยว แล้วก็ซื้อแล้วก็ใส่
เฮ้ย ได้แล้ว อ๋อ พี่ฝนได้อะไรมาก็ไม่รู้เป็นสีชมพูเลเวล1
ซูมพิง
ใช่ สีชมพูด้วย แล้วใส่ยังไงอ่ะ
เสร็จแล้วพี่ฝนก็ออกไปไหนอะ
แล้วใส่ยังไงอ่ะ
น่าจะในกระเป๋าหรือเปล่าไม่ใช่สิ
ในกระเป๋าเหรอ
ตรงแรงนั่นแหละมั้งข้างบนน่ะใช่ไหม
ตรงแรงเนี่ยเหรอ
เสร็จแล้วก็ไป inventory นะ inventory
Inventory เนี่ยเหรออ๋อ Equip เย
แล้วก็กด equip เสร็จแล้วก็ไปเลือกว่าจะใส่ปุ่มไหนมันมีปุ่ม
่
Q ปุ่ม F ปุ่ม B เอาอันไหนอะ
อ๋อ ปุ่มอะไรดีอ่ะ
ก็เลือก Q ก็ได้ข้างบนอะ Q ก็แตะคลิกลงไป
อ๋อ คลิกเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ เนี่ยเหรอให้ลองดูดิ
เสร็จแล้วพี่ฝน ก็ลองใช้ Q ดู
ปึ๊บ เฮ้ย เราทำอะไรได้เนี่ย เราวิ่งเร็วเหรอ
กด Q ยัง
กดแล้ว กด <laughs>
คืออะไรอ่ะคือมันแบบจะรีบกินหรือไงหรือไง
ไม่รู้ เออ สงสัยแบบ กินได้เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้เปล่า
เนี่ย อันนี้ดูของ ดูของพี่เอกเนี่ยของพี่เอกเขาใส่แล้วพี่เอกซื้อมา2อันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูยืน
ได้อะไร เออให้ดูให้ดู ยืนเนี่ยยืนแล้วยืนเฉยๆดิ
เนี่ยกด Q เนี่ยกด Q
เออดูดิ
เฮ้ย ปัง
ทำอะไรอ่ะ
ต่อยไง
<laughs>
นี่หรืออันนี้ F F อันนี้
อ๋อพี่ฝนซูมออกนี่ไง
F
แล้วพี่ฝนก็แบบวิ่งเร็วขึ้นพี่เอก
นี่ อ๋อนี่ของพี่เอกเป็น F นี่เดี๋ยวทำอะไรดู
ทำอะไรทำอะไร
หันมาดิ
ทำอะไร
หันมานี้ดิ
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย บับ
ทำอะไร
กระโดดทุบไงโดดทุบ หัวล้อไหมอ่ะ โดดทุบไง
เออ
โดดทุบอ่ะโดดทุบอ่ะ
แล้วก็ อ๋อ ต้องการ 10,000ใช่ไหม
แล้วแบบรอบๆข้างพี่เอกก็แบบกระจายหมดเลยเห็นป่ะ
โอเค ปึ๊บ
เห็นนะ
มาแล้ว เปิด ชึบ
เลยเอาตังค์ไปซื้ออัปเกรด skill กันใหญ่
โอ้โห ได้อีกแล้ว ได้นี้มาอีกแล้วว่ะ โห พี่เอก
เหรอ
เออ
เฮ้ยพี่เอกก็มี 12,000 นะ ซื้อดูซื้อเฮ้ย tier 2ก็มีนะ
เฮ้ย map complete พี่เอกพี่ฝน map complete แล้ว
map complete คืออะไรอะ
เฮ้ย เราปลดล็อก map นี้ได้แล้วว่ะ เออสุดยอด
โอ้ตังค์ไม่พอ
พี่เอกพี่ฝนปลดล็อกแบบนี้ได้แล้ว level up ด้วย
อ้าว แล้วพี่เอกจะปลดยังไงอ่ะเอ้ยพี่เอกเหลือน้ำอ่ะน้ำเอาตรงไหนน้ำ
ว้าว โอ้ปลดล็อกแบบนี้
ให้เดินเดินเหยียบน้ำเงี้ยเหรอ
ไม่เราต้องไปกินไอ้นี่ดิพลังงานที่มันแบบมีน้ำอ่ะตรงที่ที่มันเป็นน้ำอ่ะที่มันมีน้ำอ่ะแบบพวกไอเนี้ยอะไรอ่ะ
อะไรพลัง อะไรอ่ะ
ที่จ่ายน้ำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หัวจ่ายเหรอ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วหัวจ่ายน้ำอยู่ตรงนี้นี่เองพี่เอกก็เดินไปเดินมาแค่นี้นะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่ใช่
แล้วมันจะขึ้นว่าแมปปลดล็อกเลยเหรอ
มันขึ้นว่า map complete แต่ว่าปลดล็อกอ่ะเราต้องไปปลดล็อกที่นี้ไงปลดล็อกที่ map อ่ะ unlock นี่ไง เรามีของครบยังอ่ะถ้าเรามีของครบแล้ว
โหดูเงินขึ้นเต็มเลยอ่ะตอนนี้
อุ้ยพี่ฝนขาดน้ำพี่เอกขาดน้ำ400
ขาดน้ำอะไรอ่ะ
ขาดน้ำที่จะเข้าไป map ใหม่อ่ะไปแบบเนี้ย beach อ่ะ
แล้วมันจะขึ้นปลดล็อกมาตอนไหนของพี่เอกไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
ก็พี่เอกยังกินไม่ถึงไงดูพี่ฝนดีตัวเบลอเห็นไหม
ก็เท่ากันนะ
ตัวใหญ่กว่าดูดิพี่ฝนตัวใหญ่กว่า เนี่ยดูดิ
เท่ากันนี่แหละ
เออพี่เอกรีบๆกินเดี๋ยวคราวหน้าเราจะได้เข้าไป map ใหม่ต่อ โอเคไหม
ข่าวหน้าอีกเหรอ
เออมีคราวหน้าอีกเราอยากไป beach
โอ้โห
<laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อน
รักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้าอุ้ยมีเพื่อนยิงขีปนาวุธมา
เอ้ยใครยิง ใครยิงใครยิงนี่
โหอยากได้แบบนั้นบ้างอะ
นี่คิวปัง
เอออยากได้บ้างทำไมพี่ฝนไม่ได้อะพี่เอก
เรียบร้อย นี่ F
พี่ฝนได้ซูมอะไรมาเนี่ย
F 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 F
<laughs> พี่ฝนได้ซูมอะไรมาก็ไม่รู้
ซูมทิ้ง
โธ่ ซูมพิงซะด้วย
มันคืออะไรไม่รู้
<laughs> ไม่รู้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้าโหดูตังขึ้นน่ะโอ้โหปื๊ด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 
เออใช่ตังขึ้นเร็วมากเลยอะ อ๋อหมายความว่าพี่ฝนสามารถกินได้เร็วขึ้นไงพี่เอกเห็นปะ
อ๋อ
เออมันกินได้เร็วขึ้น ตังขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยอะ
โอเคไปกันดีกว่า
จริง เออนี่ไงตังขึ้นปื๊ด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 เลยอะ
ไม่ไปแล้วเหรอ
เออไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วโอ้ย level up แล้ว level up แล้ว level up อีก สุดยอด
อารมณ์ไหนเนี่ย
<laughs> บ๊ายบายจ้า